ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูต้นขันทองพยาบาทนะครับแล้วก็มาดูต้นอ่อนของเขาเมล็ดเขาหล่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับและเราจะขุดต้นของเขาเอาไปทำเป็นพันธุ์นะครับแล้ววันนี้ใครที่เป็นโรคผิวหนังโรคสะเก็ดเงินต่างๆหรือว่าเชื้อราต่างๆนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเราจะมาแนะนำการใช้ขันทองพยาบาทอย่างถูกต้องนะครับในการรักษาโรคผิวหนังครับไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือต้นขันทองพยาบาทนะครับผมเป็นต้นเดิมที่เราเคยมาถ่ายนะเดี๋ยวยังไงถ้าใครอยากได้ลูกของเขาอยากดูลูกของเขานะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเก่าๆขึ้นให้ดูนะเพราะว่าวันนี้ต้องการที่มาเก็บเจ้านี่นะครับผม เป็นขันทองพยาบาทต้นเล็กเอาไปทำพันธุ์นะครับคุณผู้ชมผมเอาไปชำไว้หลายต้นแล้วแหละแต่วันนี้อยากเอามาเพิ่มอีกก็เลยกลับมานะครับและอยากมาแนะนำหลายๆท่านที่เป็นโรคผิวหนังไม่ว่าจะเป็นเชื้อราอาการคันต่างๆนะครับอาการประดงนะครับประดงก็คืออาการของคนที่เป็นเม็ดเป็นผดขึ้นตามผิวหนังนะครับผู้ชมแล้วก็เปลือกเอาไปต้มน้ำอาบได้เลยหรือว่าสามารถเอาไปเข้ายากับสมุนไพรตัวอื่นได้นะครับที่ช่วยแก้โรคผิวหนังวันนี้ผมก็เลยพามาดูเจ้าต้นขันทองพยาบาทก่อนนะอันนี้คือใบของเขานะครับแล้วก็ต้นของเขาก็จะเป็นต้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อเรื่องการเอามารักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังนะครับอยู่ในตะกร้าก็มีนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือที่เราเก็บมานะครับใช้ตัวนี้นะครับในการเอาไปอาบน้ำเอาไปแช่น้ำอาบไปต้มน้ำอาบนะครับคนที่เป็นโรคผิวหนังเช่นโรคสะเก็ดเงินสะเก็ดเงินเนี่ยไม่หายแต่มันช่วยบรรเทาช่วยลดอาการระคายเคืองต่างๆของผิวได้นะครับบางทีบางคนเป็นจนมันตึงนะคุณผู้ชมตึงแล้วดึงผิวหนังมันทรมานนะครับแล้วก็คนที่เป็นเชื้อราคันตามหนังศีรษะก็สามารถทำเป็นสบู่แบบนี้เหมือนผมได้เลยเอาไปฟอกได้เลยนะครับฟอกได้ทั้งผิวหนังทั้งผิวกายทั้งหนังศีรษะนะครับฟอกไว้หมดเลยวิธีใช้ก็ง่ายๆฟอกฟองสบู่นะครับใส่ผิวหนังหรือว่าใส่หนังศีรษะฟอกไว้สักประมาณ10นาทีแล้วค่อยล้างออกทำแบบนี้ทุกวันอาการดีขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์สบู่ของผมเอง My Om Herb นะครับคุณผู้ชมมีเลขที่จดแจ้งอะไรเรียบร้อยก็ทำมาจากต้นขันทองพยาบาทนี่แหละอันนี้คือใบของเขานะส่วนลูกของเขาคุณผู้ชมเหมือนกันในนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นจากในคลิปให้ดูนะครับคลิปเก่าๆตอนนี้มันเริ่มออกลูกเล็กๆแล้วแหละแต่มันยังไม่ใหญ่มากนะครับช่วงเดือนเมษาก็จะเจอลูกใหญ่ๆสวยๆเลยเดือนเมษาค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราถ่ายมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ผมไปเจอมาอีกหลายต้นเหมือนกันเป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างหา ง่ายก็ว่าง่ายนะครับ ยากก็ว่ายากเหมือนกัน เพราะว่าบางพื้นที่จะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นตามป่าชื้นๆแบบนี้ แต่ถ้าป่าแห้งๆป่าโคกจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นป่าที่กึ่งป่าทามกึ่งป่าชื้นหน่อยก็จะมีนะครับผมต้นเล็กๆแบบนี้เราก็ไปทำพันธุ์ได้เลย ตอนนี้ผมกำลังเริ่มปลูกรอบๆบริเวณบ้านนะครับ ปลูกให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่เราจะได้เอาไปแก้เกี่ยวกับโรคผิวหนังของหลายๆคนได้นะครับเผื่อในอนาคตมันหายากขึ้นคุณผู้ชม แล้วก็ถือว่าได้เป็นการอนุรักษ์ไว้เหมือนกันนี่นะครับคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยากทดลองใช้สบู่นะครับ วิธีง่ายๆเลยหยิบสบู่มาแล้วฟอกให้เป็นฟองเลยคุณผู้ชม ตรงไหนที่เราเป็นนะครับเป็นโรคผิวหนังนะครับฟอกไว้อย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แต่อย่างต่ำคืออยากให้ 10 นาทีดีกว่า เพราะว่าเนื้อสมุนไพรนะครับส่วนผสมต่างๆ ที่เป็นยามันจะได้ซึมเข้าไปทำลายพวกโรคผิวหนังต่างๆ ได้นะครับสะเก็ดเงินใช้ได้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ดีเลย เห็นผลมาหลายท่านแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็สามารถกดตรงลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร 0990282889 ได้เลยนะครับก้อนละ 80 บาทเองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สบู่ขันทองพยาบาทแล้วก็ขันทองพยาบาทแบบแห้ง ถ้าใครมีสามารถเก็บมาใช้ได้เลย เป็นทางเลือกเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคผิวหนังต่างๆ ได้ดีอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สมุนไพรของเราจากธรรมชาติ แล้วก็ถ้าใครใช้อยู่ให้ระมัดระวังหรือว่าศึกษาข้อมูลดีๆก่อนจะใช้สมุนไพรนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับขันทองพยาบาทของเราแล้วก็สบู่ของเราครับ สวัสดีครับ